ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ แต่ก่อนมันสิคล้ายๆคนพิการเด้
สวัสดีครับผมบอสธีราวินนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับเพราะว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้รับการติดต่อเข้ามานะครับจากน้องท่านหนึ่งนะครับชื่อน้องพอลลี่นะครับบอกว่าคุณพ่อของเขาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหลังมีอาการปวดร้าวลงขาผมก็เลยแนะนำวิธีการดูแลไปนะครับพร้อมกับสารอาหารเฉพาะทางนะครับในการฟื้นฟูซึ่งวันนี้นะครับครบประมาณหนึ่งเดือนละนะครับเราจะมาติดตามอาการของคุณพ่อกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ พ่อมีมีอาการแบบไหนตอนแรกครับ
โอ้ตอนแรกกับมันก็ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะ
อืมมัน
แบบว่าเฮาสิ ย่างไปสมมุติว่าเฮาสิไปจัง วัดจังเสีย
อืม
เฮาไปบ่ฮอดแบบว่าเฮาต้องนั่งหลายเที่ยค่อยสิฮอด
อืมเดินเดินไป
มันเดินไปมันพอตอนมันตึงขาแล้วมันก้าวขาบ่ออก
เออแล้วพ่อเป็นมาโดนปันใด
เจ็ด ปีหรือมั้งเจ็ดปีหรือแต่ว่ากลับไปหาหมอหมอกระดูก
เจ็ดปี
แกปวดแกแล้วแกก็ปวดขาแกก็บอก ปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุงไปหาขาขาแกชาแล้วแกจะยืนบ่ได้เลย ไปหาหมอที่หนึ่งก็ประมาณสองพันสามพันมันหายปวดแค่เวลากินยาเมื่อมันก็เป็นเหมือนเดิม
ก็ไข้พ่อสุเล่ามาบัดนี้ก็เฮ็ดงานหนักอีกเป็นอีก
เป็นอีก แล้วแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
หมอว่ากระดูก ไขคอเสื่อม
ตรงไหนฮะ
หัวเข่า
หัวเข่ากระดูกไขข้อเสื่อมแล้วที่มันมีอาการชานี่คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบว่าซั่นเออ
อ๋อปลายประสาทอักเสบ
เขาจัดยามาให้กินสองเทียบัดเทียนี่คันบ่หายเขาสิพาเทียสามเขาจัดยามาให้อีกก็เลยเศร้า
เขาจะผ่า อ่า
เศร้ามาโดนก็หัวสิมาเริ่มเป็นอีกบัด
อ่ามาเป็นไม้นี่ได้จักปีละ
สี่ปีแล้วมั้ง
อ๋อกลับมาเป็นไม้นี่อีกสี่ปี
เออสี่ปีห้าปีละ
บัดนี้เป็นมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนี่คือกินยาบ่เซาแล้ว
บ่
โอ้เป็นอาการหนักแกก็ปวดอย่างรุนแรงแกไปไหนบ่ได้เลยทีแกบ่อยากเดินแกบ่อยากแกก็ปวดแกก็ว่าแกปวดเงี้ย แกบ่ร้องดอกแต่ว่าแกก็ว่าแกปวดไอ้แม่นี่ก็ด่าแกนะว่าที่ปวดอะไรนักหนาหมอก็พาไปหาเลยจนหมดทางไปแล้วก็ว่างี้เนาะ
ใช้ชีวิตลำบากว่ามันเป็นไงครับ
มันก็เฮาสิไปไหนเฮาก็อยากยากนะ
อืมมันก็คือเป็นสิ่งก็คือปวดน้ำขา
เออมันซ่า
ซาจนเดินบ่ได้เลย
เออเดินมาได้เลยแหละ
บัดนี้น้ำมือน้ำอย่างใดครับเป็นบ่
เป็นกำบ่ได้ถ้ามันตึง
มันตึง
มันมันจะเก็บในคอมือ
ช่วงประมาณเดือนที่แล้วนี่ลูกสาวพ่อก็คือติดติดต่อมาทั้งผมเนาะ
ครับ
อ่าแล้วเพิ่นกลับมาปรึกษาผมก็ได้แนะนำให้เพิ่นเนี่ยเอาสารอาหารตัวหนึ่งมาให้พ่อ มาให้พ่อกิน
ครับ
นะครับเพิ่นก็มีการแนะนำหรือว่าดูแลพ่อแบบใดแน่
เออก็มาเอาตัวนี้มาให้กินนั่นแหละ
ครับ
อันนี้จากใจเลยนะว่าจากที่แบบด้วยความที่เป็นลูกอ่ะพ่อมีอาการแบบปวด ปวดจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วพ่อมีอาการแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีแล้ว ที่เราได้มีสารอาหารตัวนี้ให้พ่อ
อันนี้ล่ะกินมากกันไข้มากนี่ล่ะ
อืม
บ่เป็นหยังจักเทื่อนี่
เหรอ
เออ
กินไปโดนมาไหนครับ
มันสองสองกระปุกก็แล้วจะกระโดนเติบอยู่ดอกมันก็ค่ายแบบว่าเฮาสิไปไหนเฮาก็คล่องอยู่
เดินได้
เออมันบ่อืด
เดินได้เลยเหรอ
เดินได้แบบว่า รองเท้าเฮาก็สิใส่จังซี่เฮาก็ใส่ได้ง่ายนะมันแบบว่าคือ
อืม อ๋อ
แต่ก่อนมันสิคล้ายๆคนพิการเด้
ตะกี้สวมรองเท้าบ่รู้เรื่องเพราะมันซา
มันบ่รู้เรื่องมันซ่า
แล้วเดี๋ยวนี้พ่อเดินได้ไกลบ่
ได้ได้
ซาบ่ตอนนี้ซาบ่
บ่ซ่าหรอก
บ่ซาเลย
ก็ดีมากนี่เนี่ยย่างธรรมดาย่างจากบ้านมานี่บ่ได้เด้
เหรอ
ต้องนั่งก่อนเด้อ <laughs> ค่อยสิมาอย่างฮอดนี่
อืมก็คือสรุปว่าคุณพ่อเนี่ย กินไปสุดหนึ่ง
เออกินตามนั่นแหละ
อ่าก็คือเหมือนเหมือนคู่นั่นอ่ะก็คือดีขึ้นเลย
ดี
จนเท่าปัจจุบันนี้นะ
เท่าทุกมื้อนี่แหละ
บ่เป็นเลยบ่ปวดบ่ซาบ่ยังน้ำขอกมือกับกำได้
บ่เป็น บ่เป็นหยัง กำได้
คือว่าให้พ่อเนี่ยฝากให้กำลังใจคน
โอ้ ก็อยากให้มาให้มาลองเบิ่งตัวนี้บ่ที่ที่พ่อกินมานะ
ครับ
ถือว่าดีนะ
ดีใจ <laughs> ดีใจแล้วแกทำงานได้เนาะแกเด็ดเดินบดทรมานหรอกแกเวลาแกไปไหนแกไปสวนไป หน้าไปฉีดยาพักแบบนี้แกกันเดินได้ตลอดแกบ่ได้นั่งไง
โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่มีอาการเป็นเหมือนที่คุณพ่อเป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นเส้นประสาทอักเสบนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้อต่ออักเสบต่างๆนานานะครับใครก็ตามแต่ที่เราเป็นเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักเป็นนะอาการแบบนี้อยู่นะครับอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้เลย
ที่มี